อุ้ย อุ้ย โหมดมืด โหมดมืดครับ มาได้ไง โหมดมืดซะด้วย ไอ้ ไอ้ ไม่เอา ไม่เอา มันเรืองแสงได้ ไม่ใช่เรืองแสง มันอันนี้ได้ มันหายตัวได้ สมองเกิน มาแล้ว โอเค โอ้ what the hell เอ้ย เฮ้ย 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 เอา ผมจัดการก่อน คว้ามีด ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย ยัง มา เดี๋ยวผมทำอันนี้ให้เสร็จก่อน อุ้ย บาย อะเรื่อง บายแล้วนะ ขอบายบาย ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe นั่นเอง แล้วก็กดไลค์ด้วย